คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดนะครับเราได้เห็นธารน้ำใจนะครับของเหล่าศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตครับอย่างเจษเจษฎ์พิพัฒน์นะครับคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ควักเงินส่วนตัวออกมาช่วยเหลือในหลากหลายครั้งก่อนหน้านี้กิจกรรมของช่องวันสามสิบเอ็ดอย่างกิจกรรมช่องวันช่วยแม่ค้าครับเจ้าตัวเนี่ยก็ควักเงินสด สองหมื่น บาทครับช่วยแม่ค้าในกิจกรรมในครั้งนั้นนะฮะล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสได้บริจาคข้าวสารหนึ่งตันครับผ่านโครงการวันสร้างสุขนะฮะเพื่อนำไปมอบให้กับชุมชนและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หลังจากที่เมื่อวานนี้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนั่งแพ็คถุงอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันจำนวน สองร้อย ชุดเพื่อไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนก็คือส่งมอบให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละนะคะ ที่เข้าพักรักษาตัวที่ Hospitel ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเจษก็คือขอฝากกำลังใจดีๆให้กับแฟนๆด้วย และรวมไปถึงผู้ที่กำลังรักษาตัว และคนที่กำลังประสบวิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นมันไปได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมเจษครับ วันนี้ผมก็มาเตรียมข้าวสารนะครับ ผมไปแจกจ่ายให้แคมป์คนงาน แล้วก็ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยโควิด สิบเก้า นะครับผมผมจะไปแจกจ่ายผ่านโครงการวันสร้างสุขครับสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจนะครับ อยากจะให้ทุกคนสู้ๆครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ผมยังไงก็สู้ๆแล้วกันครับ ผมก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยเหลืออีกก็จะจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับผม สู้ๆครับ